ถั่วลิสง
อ๋อ
อร่อยมากถั่วลิสงของที่นี่นะครับ
ทั้งที่จริงๆแล้วเป็นพื้นที่ที่เป็นลุ่มน้ำแล้วก็แม่น้ำโขงเคยท่วมเคยเต็ม
ตามอยู่
เนี่ยแหละครับแบบ
แล้วก็อร่อยมาก
ทรายแบบนี้เหรอครับเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับใช่แบบนี้ครับ ชาวบ้านอยู่แบบไหนแล้วก็อยู่แบบนั้นแล้วก็ไปส่งเสริมเขานะครับ
คำตอบหนึ่งที่ผมรู้สึกว่านี่คือพ่อเมืองตัวจริงครับท่านตอบว่า ด้วยความเคารพครับคุณผู้ชมครับดูครับ
อ๋อ ครับ
ท่านนายอำเภอครับ ใส่ ท่านสุดยอด
ครับ
ครับขอบคุณท่านแทนชาวบ้านทุกคนครับขอบคุณมากๆครับผม
อ่า ครับ ครับครับ ครับแถวนี้นะครับคุณหนึ่งก็ในช่วงหน้าแล้งนี่น้ำลงมันก็จะเหลือทรายเนาะชาวบ้านเขาจะปลูกถั่วลิสงนะครับถั่วลิสง
อ๋อ
อร่อยมากถั่วลิสงของที่นี่นะครับ
ทั้งที่จริงๆแล้วเป็นพื้นที่ที่เป็นลุ่มน้ำแล้วก็แม่น้ำโขงเคยท่วมเคยเต็ม
ตามอยู่
พอหน้าแล้งนี่คือใช้พื้นที่ตรงนี้ปลูกถั่วลิสงเหรอครับ
ใช่ครับมันก็จะเหลือทรายปลูกถั่วลิสงมันก็จะได้ผลนะครับ
เนี่ยแหละครับแบบ
แล้วก็อร่อยมาก
ทรายแบบนี้เหรอครับเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับใช่แบบนี้ครับ
โอ้
ครับ
แสดงว่าท่านลงพื้นที่มาดูมาให้กำลังใจชาวบ้านมาอะไรแบบนี้ประจำโอ้โหครับ
มาประจำครับมาประจำ
สายลุยมากเลย
คุณผู้ชม
ครับ
ด้วยความเคารพครับคุณผู้ชมครับดูครับ
อ๋อ ครับ
ท่านนายอำเภอครับ ใส่ ท่านผมคือวันนี้ต้องขอบคุณท่านเพราะว่าผมเนี่ย
เออ
อาจจะมาด้วยความรีบแล้วก็ไม่ได้แจ้งรายละเอียดท่านชัดเจนมากนะนี่ขอรับไว้เป็นความบกพร่องตัวเองว่าเราจะต้องมาเจอสถานการณ์แต่ท่านบอกว่าคำตอบหนึ่งที่ผมรู้สึกว่านี่คือพ่อเมืองตัวจริงครับท่านตอบว่าผมก็ใส่แบบนี้แหละ ในงานเราก็ไปงานในที่ที่เป็นเหมาะกับรองเท้าคัชชูได้แต่บางงานเนี่ยมันบางทีมันก็ต้องลุยใช่ไหมครับท่านในฐานะที่เราเป็นนายอำเภอ
ใช่ครับ
แล้วท่านก็ เนี่ยครับ บอกว่าแม้แต่โคกหนองนาหรือแม้แต่ที่เนี่ยครับ แม่น้ำโขงที่ปากบ้องอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่ เละเป็นโคลนแล้วก็มีควายมาเลี้ยงมาอะไรเงี้ยเลอะเทอะมากแต่ผู้นำของเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยครับ แต่ที่นี่คือแผ่นดิน ที่ท่านมีหน้าที่ ในการรับผิดชอบ ในการดูแลในการส่งเสริมวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ครับ
ท่าน อยากจะบอกคุณผู้ชมยังไงในฐานะที่ผมเป็น รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเด็กหรือรุ่นต่อๆไปที่จะช่วยกันขับเคลื่อนวิถีการพัฒนาบ้านเมืองแบบนี้ครับท่านครับ
ก็ ชาวบ้านอยู่แบบไหนแล้วก็อยู่แบบนั้นแล้วก็ไปส่งเสริมเขานะครับอย่างตรงนี้นะครับเราก็ไปหาเขานะว่าเขาทำอะไรเราจะ สนับสนุนเขาได้อย่างไร
ครับ
นะครับก็พาหัวหน้าส่วนราชการพา นายกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้าน มาช่วยมาเสริมพี่น้อง
ครับ
ตรงนี้ก็ปลูกถั่วลิสงแล้วก็มีมันเทศด้วยนะครับ
อ๋อมีมันเทศ
มันเทศด้วยมันก็จะอร่อยนะมันธรรมชาตินะครับ
โอ้โห
ในห้วงเดือนประมาณเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภานี้
ครับ
ก็ยังมีอยู่นะครับก็จะมีเยอะในช่วงนั้นนะครับ
อืม ครับผมสุดยอดมาก
ครับ
คือชาวบ้านใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ตลอดเลยครับ
ครับ ใช่ครับ
น้ำขึ้นเราก็โอเคถอยทับ
ครับ
อาจจะทำเรื่องอื่นไป
ครับ
พอน้ำลดปุ๊บเนี่ยเรา ทั้งตงกุ้งตักปลาทั้งปลูกถั่วลิสงทั้งปลูกมันเทศ
ครับ ถั่วลิสง มันเทศครับ
โอ้ สุดยอด
ครับ
ครับขอบคุณท่านแทนชาวบ้านทุกคนครับขอบคุณมากๆครับผม
อ่า ครับ ครับครับขอบคุณคุณหนึ่งครับ
ครับ ครับเดี๋ยวท่านพาเราไปดูตงกุ้งตักปลากันนี่เราเดินมาประมาณ20 นาทีแล้วยังไม่ถึงนะ เพราะเราจะมีเรื่องคุยกันเยอะมาก มีเรื่องที่เซอร์ไพรส์ตลอดครับ
เออนี่ก็ธรรมชาติทั้งสวน
อาจารย์ซูมไปนี่ให้หน่อยดูเท้ารอยเท้าของวัวหรือควายดูดิฮะเราไม่ได้เห็นแบบนี้นานบอกได้เลยถ้าคุณไม่มาที่นี่หรือคุณไม่ได้อยู่ในจุดที่มัน
นี่คือ
สุดยอด
ทำไมเราต้องมาโพไซ
ทำไมเราต้องมาโพไซครับที่อื่นคุณ
ชมลานหินสีหาดหินร้อยไร่ครั้งหนึ่งต้องไปตรงกุ้งตักปลา วิถีริมโขงสืบทอดนานมาล้วนมีคุณค่าภาพเขียนสีหลายพัน ปี
อำเภอโพไซ มีหนึ่งเทศบาลกับอีก6ตำบล คือตำบลโพไซตำบลม่วงใหญ่ตำบลสารพีตำบลสองคอนตำบลเล่างามตำบลสำโรงและเทศบาลตำบลโพไซมีแต่แนวงามๆมีแต่แนวดีๆเอ้ามวนพี่น้องมวน